สวัสดีครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาลองเป่าขลุ่ยแบบเพลงกันตรึมนะครับซึ่งเป็นการ ฝึกแบบคั่นเวลาเพราะวันนี้ผมมีเวลาทำคลิปน้อยนะครับก็เลย หาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกท่านลองเป่ากันเล่นๆดูนะครับเป็นการเป่าเล่นๆนะครับไม่ซีเรียสมากนะครับเอาไว้ประดับความรู้นะครับซึ่งอย่างผมเป่าเมื่อกี้มันก็เป็นการเป่าเล่นๆก็ เราจะได้ยินเพลงแบบนี้ในเพลง ทางเหมือนเพลงร็อกคแมอะไรนะครับเพลงกันตรึมนะครับเราจะได้ยินแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับซึ่งผมก็ลองเอาขลุ่ยมาเป่าดูก็รู้สึกว่าสนุกดีก็เลยมาทำคลิป ให้ทุกท่านได้ลองเป่าตามแต่ว่าผมไม่ได้ทำโน้ตให้นะครับดูมือเอานะครับสำหรับเพลงแบบเพลงแนวกันตรึมนะครับที่ผมเป่าเมื่อกี้ ผมใช้ขลุ่ยคีย์ C แต่ท่านใดที่มีขลุ่ยคีย์อื่นคีย์ B flat หรือว่าคีย์ A อะไรก็ลองใช้เป่าได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเป่าเล่นๆนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากซอนนะครับผมไม่ได้เขียนโน้ตไว้ให้ท่านดูมือผมจะลองเป่าช้าๆนะครับให้ทุกท่านลองเป่าตามนะครับ ดูทันไหมครับ เอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ ตรงนี้เป่าสองรอบนะครับเป่าสองรอบแบบนี้นะครับ นะครับเป่าสองรอบแบบนี้แล้วท่อนต่อไปนะครับ เอาใหม่นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เอาใหม่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเป่ารวมกันแบบช้าๆให้นะครับ นะครับเป่าแบบนี้จนคล่องแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเทคนิคคือการพรมนะครับเข้าไปนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับลองฝึกกันดูนะครับก็เป่าเล่นๆนะครับสนุกสนานในชีวิตประจำวันฝึกอย่างมีความสุขครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ